หนูนอนไม่ค่อยหลับเลยจ้ะยาย หนูยังจำได้เลยนะยาย ตอนเด็กๆอ่ะพ่อชอบ
ถึงป่าซางละยาย ถึงป่าซางล่ะ มาถึงป่าซางแล้ว
เจ้าอะไรประมาณเนี้ยจ้ะยาย
ถึงป่าซางแล้ว ป่าซาง
โตจนป่านนี้แล้วยังจำได้กันอีก เออ วันนี้ไอ้ไม้มันขูดปูนนี่แล้วหนูไปช่วยเด็กตกน้ำเหรอลูก ใช่จ้ะ ลูกบ้านหนูนั่นแหละ อะไรแต่ว่าเจ็บใจจริงๆเลยอ่ะ เจ็บใจทำไมลูก ช่วยคนเนี่ยทำบุญทำกุศลนะ ก็เด็กคนนั้นนะยาย ก็ยายถึงได้ซื้อขนมสิจ๊ะยาย แต่พ่อเขานะก็ร้ายกาจนะลูกนะยาย ทำให้หนูเป็นสมถะแน่ จะว่าไปแล้วคนบ้านนี้ก็ประหลาดนะยาย เอะอะก็ใช้เงินฟาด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 อยู่อย่างเงี้ย ยาย ยายไม่รู้อะไร หนูอะเจอภาพแบบนี้กับหนูมาหลายครั้งแล้วนะยาย หนูเลยเกลียดเกลียดเกลียด ช่างเขาเถอะลูก เขาจะคิดยังไงก็ช่างเขา เราทำแล้วก็ทำไปเลย เขาจะคิดไม่คิดมันก็เรื่องของเขา ยายเรานี่ช่างเกิดความคิดจริงๆนะลูก รักยายนะ ยายก็รักหนูนะ ไปลูกไปนอนตากน้ำค้างนานๆเดี๋ยวเป็นหวัด นี่ยาย ดีนะยาย
น้ำได้ไง
อ๋อ เอกไปเดินเล่นนะครับ แล้วพื้นแถวนั้นมันลื่น เอกก็เลยลื่นตกน้ำครับ
วันหลังเนี่ย เอกอย่าไปแถวนั้นอีกนะลูก อย่าอยู่ใกล้น้ำ
ครับ เอกจะไม่ไปแถวนั้นแล้วครับ คุณพ่ออย่าโกรธเอกเลยนะคะ
พ่อไม่โกรธเอกลูก นอนพักเยอะนะ จะได้หายไว จอดหน้าบ้าน ได้ครับ สวัสดีครับ จะไปไหนอะเดี๋ยวผมส่ง
ไม่ต้องฉันเดินเองได้
ทำไมอะ
ไม่กลัว แต่รังเกียจ
ร้ายจริง แต่ตอนนี้
สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ โอ้ เอ็นโม โมโม มิมิ เดี๋ยวเราค่อยถอยเอา
นุ่มนี่ก็กินแล้วกะ
เข้า เดี๋ยวเราค่อยถอยเข้า
เอาละเอาใส่ขยะ
เอาแค่
ขยะค้างไปนู่นน่ะ
ไม่เป็นไร จีนเดี๋ยวเอาหวานเลยนะลุงแจงนะสวัสดีครับ
บ้านแล้ว
จำได้ไหมจีนจำได้ไหม
ถึงบ้านแล้ว
ถึงบ้านแล้วมูมูมูมิมิก็มานะเดี๋ยวดูดิสวัสดีครับ เย็นไหมตรงนี้มีย่างกันมา นี่ไปไหวอย่าทิพย์ดิอย่าทิพย์ดิ
เย้ มีติ๊บอยู่ในบ้าน
โอ้
ย่างอะไร
ดูแตงโมดูลุงแตงโชว์กล้องดิ ไม่ค่อยเย็นมากหรอกลูก
ไม่ค่อยเย็นนะ นึกว่าจะเย็นแบบเจี๊ยบ
เมื่อกี้อยุธยายังเย็นกว่าอีก เอาเข้าบ้านก่อนนะ
ถ้าใครหมาเรียก
คุณแม่ เออพอละพอละพอละเอาแล้ว พอมันจี้เนี่ยกับหูแล้วลูก
เฮ้ยนี่อย่างกัน
เคยไหม
อะไรนะ
ไอ้
ที่ประตูน่ะ
ผ้าตินผ้าบาง
เย็นนะ
เดี๋ยวแตงจอยจอยเอ๋ขุนของ
ครับ
นั่งเรียบร้อย ไม่เคยเรียบร้อยขนาดนี้เลยนะ ไอ้ขน ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะพี่แตง
วันนี้มันอันนี้อุณหภูมิมันเพิ่ม
ตอนแรกนึกว่า จะหนาว
เมื่อวานจะหนาวกันแต่เดี๋ยวรอดูตอนเช้า มีอะไร คุยกับ ยายติ๊กไปก่อนนะ
คุยกับยายติ๊กก่อนเนาะ
ของขวัญนะของตินเยอะเลย
เออ
สวัสดีเยอะเลย
เออ เดี๋ยวหนูไปอาบน้ำก่อนนะครับ
โอ้มอาบแหละเจ็ดถูกอ่ะ
เออ
หนาวเกิน
น้ำอุ่นก็มีเนี่ยน้ำอุ่นนะ
เอาถุงมาด้วย
เออ เสื้อผ้ามีเป็นหนูกี่ชุดวะเนี่ย
เออวางเอาไว้ไหนไว้บนเพื่อน
นั่งเรียบร้อยจังแบบนี้
เออไว้บน เออ
นั่งเรียบร้อยเลยนะเห็นไหม
อืม
ตินมันสุดยอดเลยนะ
เป็นคนโตเลยนะ
ก็ไม่ซนด้วยนะ
ก็มาแล้ว
เข้ามาแล้วตรงนั้นแหละลูก
พ่อมาแล้ว
มาเลย
โอ้ย
อ่า
เออนั่นไง
เครื่องบินก็มี
เครื่องบินลุงแตงซื้อให้นะ
โอ้มีทั้งใหญ่ทั้งเล็ก เนาะ
ลูกเนาะอ่ะมานั่งตรงนี้
เออ อืม
นี่เลยนะ
อืม เออนั่งเรือ
มันของแห้งหมดเลย
เครื่องบิน
เครื่องบินใหญ่
เออเครื่องบิน
มันมีเซตเอ็กด้วย
เออ
มันมีประตูพ่อ
ครับ
และ
อย่างนะ
กุ้งแห้ง
โอ้ หมอ
ดอก
ใส่มา
ของยายวันทิตย์เหรอ
นี่ สาครป่ะเนี่ย
เออ
เหมาะ
เอาไว้ใส่แกง แบงใส่มัน
นี่ละ
หา
กะปิกะยาย
นั่งด้วยกัน
กะปิ
นั่งด้วยกันน
เออ
เลย
ะ
เล่นเครื่องบินด้วยกัน
เอาที่น้าหอมเองครับหนึ่งน้าหอมเปิ้นว่าถ้า
เล่นเครื่องบินด้วย
เออ
ไม่เอากะปิมาฝาก
กัน โอ้มีฐานด้วยนะ
เดี๋ยว เราเอาหางหมูกับไอ้มา
มีไฟไหมเนี่ย
นี่นะ
หางหมู
ผูกกับ
เจอไหมพี่
อ๋อมีไฟด้วยโอ้ มีคนด้วย
เอากระเป๋าตังค์กัน
โอ
แต่หนูรู้ว่าอยู่ในรถ
้ เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
ก็ตอนที่จ่ายตังค์อ่ะ
เยี่ยมเลยนะ
ก็ไม่เห็นรถถือมาตอนที่ออกจากร้านอ่ะ
แสดงว่ามันวิ่งได้สินะ โอ้
อยู่ในรถอ่ะ
เยี่ยมเล ย
โอ้
โอ้หลบได้ด้วย
สวยจังเลย อืม
โอ้มีคนออกมาด้วยนะ
อืม
เครื่องบินน้องตินไม่เยี่ยมเลย
ขวัญ ไฟออกแล้วตัวใหญ่อะแตก
ไป เลย
ไปออกแล้ว
ตัวใหญ่เหรอ
ในด้วย
ตัวใหญ่ออก
ไปไหนแบบนี้
กัน
ตกอยู่หลังรถมีไหม
ในด้วยกัน
นั่งด้วยกันนะ
เออ อืม
คนออกกลางอากาศ
อืม
คนออกกลางอากาศ โอ้ยออกมาอีกแล้ว คนนี้ชอบออกนะ คนนี้มันชอบออกเครื่องบินเนาะ
เออ
โอ้ลำใหญ่ก็ออกนะ
ลำใหญ่ก็ออก
ในกระเป๋า
ก็ออก
ออกเหมือนกัน
ออกเหมือนกัน
กัน
ก็อยู่
เอ
ก็อยู่
เห็นไหมวันนี้ครบเลยนะเหลืออาหวานนะ เหลืออาหวานอีกคนก็ครบแล้วนะ
ออกมาเสร็จแล้ว
อาหวานอาหวานอาหวานนี่อยากเจอน้องตินมากเลยอาหวานเนี่ยบทคิดถึงทุกวัน
ทุกวันเดี๋ยวใส่ไว้ในชงกินแล้วนะ อยากกินข้าวยังครับ
กินแล้ว ยายกำลังกินแล้ว
เดี๋ยวตินนั่งเรียบร้อยจังเลยเลย
นั่งเครื่องบินเหรอ
ตินเลยนะ
เล่นเครื่องบินด้วยกัน
นั่งเครื่องบินด้วยกัน หิวไหมครับตินหิวหรือเปล่า หิวไหม หิวเหรอ หิวอะไรกินอะไรดี กินนมเหรอ
เล่นนั่งด้วยกัน
เออแน่นั่งด้วยกัน
เล่นเครื่องบินด้วยกัน
เล่นเครื่องบินด้วยกันนะ
มาตินอยู่
เข้า
ลงไหมลงขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นแล้วก็ลงนะ ขึ้นแล้วก็ลง
มีพัดลม
โอ้มีพัดลมด้วยใบพัดหรือเปล่า ใบพัด บินไปด้วยกันเลย
แล้วก็ปล่อย มันไปอ่ะ มันก็ไปอยู่
เดี๋ยวติ๊ดอยากดูเครื่องบิน
เอาหมุนแล้วหมุน หมุนมาแล้วมาหาลูกแดง เอาไปหมุนตรงนั้นอีก หมุนตรงนั้นอีก
คนจะลงแล้วคนจะลงแล้ว
มันมีอย่างนึงออกมาครับเดี๋ยว มันนะยกเป็นจะคิดเลยนะ
แบบเดียวก็เครื่องดูดฝุ่นแบบใหม่เนาะจะมันไหลไปแต่เดียวไง โอ้โห โอ้โห
เอาละชนละชน
โอ้โห โอ้โห
เอาละชน
โอ้โหเก่งจังเลย เครื่องบินน้องติง
เอาไปอยู่ตรงนั้นแล้ว มาแล้ว
สวยจังเลย
สวยจังเลย
<laughs>
เนี่ย
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ
เต็มรถมั้งดอก
ด้วย
เต็มอยู่ขยายแต่ว่ามันมีที่นอนให้ตินเนี่ยนอนก็นอนยาวได้ค่ะตรงเบาะ ไม่เหมือนตอนไปตอนนั้นโอ้โหนั่งได้แค่คนเดียว คราวนี้
สบายเลยเนาะ
นอนได้
สบาย สบายเล่นกับตินเนาะ ตินนอนหลับมาแล้วใช่ไหม
อู่มันโคตรใหญ่นะแต่
ตินบอกว่าตินพูดคล่องเลยพูดเก่งกว่าตอนไปอีก
มีพัดลม
มีพัดลมใบพัดใช่ไหม ใบพัดมีเสียงพี่เซนพี่เซนอยู่โน่นพี่เซนอยู่หลังบ้าน จำพี่เซนได้ไหม พี่เซนน่ะ
มีใบพัด
โอ้เก่งมากมีใบพัด ข้างหลังนี่เป็นไอพ่นนะไอพ่น
ไอพ่น